สวัสดีครับพบกับร้าน Country Fishing นะครับอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับ วันนี้ทางร้านได้สินค้าตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นของ ค่ายอาชิโน่นะครับ ชื่อว่าคันอาชิโน่ดราก้อนนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่เป็นดราก้อนรุ่นเดิมนะครับ เป็นโมเดลใหม่ล่าสุดนะครับ สองพันยี่สิบสาม นะครับ ตัวนี้ ชมความงามก่อนครับ นี่ฮะ สวยงามมาก ตัวนี้นะครับเขาทำมา เป็นคันตกปลาเกล็ดนะครับ มีเฉพาะคันสปรินต์นะครับ สองท่อนนะครับ ระยะ แปด ฟุต เก้า ฟุต สิบ ฟุตนะครับ มาไล่ดูนะครับ ตัวนี้ด้ามพุดเดิ้ลนะครับ นี่มีโลโก้อาชิโน่ด้านท้ายเหมือนเดิม รีซิปอาชิโน่ ลายอาชิโน่ดราก้อนสวยๆนะครับ นี่ตัวนี้ที่ผมมารีวิวนี่เป็นคัน เจ็ด ฟุต สองท่อนนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับ สินค้าเข้ามาระยะ เจ็ด ฟุต แปด ฟุต เก้า ฟุต สิบ ฟุตนะครับ ของผมตัวนี้ลงขายใน Lazada Shopee เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้า ราคานะครับ ราคา เจ็ด ฟุตอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ แปด ฟุต ห้าร้อยสามสิบ นะครับ เก้า ฟุต ห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ สิบ ฟุต หกร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวนี้ทางร้านแพ็คท่อ พี วี ซี อย่างดีนะครับนะ สินค้า สูญหายหรือว่าสินค้าชำรุดระหว่างขนส่งนะครับ สามารถเคลมคืนเงินได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับประกันได้เลยนะฮะ ตัวนี้สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ คุณลูกค้า นานาท่านใดสนใจนะครับ ฝากอุดหนุนร้าน Country Fishing หน่อยนะครับผม เดี๋ยวมีสินค้าดีๆตัวใหม่มาเข้ามาที่ร้านเดี๋ยวทางร้านจะรีวิวให้นะครับ ช่วงนี้ขาดการรีวิวไปนานเลยนะ <laughs> โอเคครับ ฝากอุดหนุนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ